ท่าทางจะอธิษฐานเยอะนะเนี่ย เป่าสักทีเทียนจะหมดเล่มเลย
เฮ้ยน้ำลายออก น้ำลายออก
ตัดยัง
ไม่มืดหรอก โอ้ยอันนี้ตัดเค้กแต่งงานน่ะโอ้ย
เครื่องหมุน เค้กแต่งงานไง
ตัดแอบกินนะ
เอา
กินได้ไหม
เอาละสิ
น่า
เคี้ยวกันแล้วสิมุบมับมุบมับ
ที่กินฟ้ามันตกเป็นก้อน
ถ้าทำเมื่อวานถ้าจะสลบกินลงอ่ะ กว่าจะไปหาใบตองกว่า ยายเทืองเช็ดใบตองเป็นลมเลย
ไม่
ใครขูดมะพร้าวเมื่อวานเห็นภาพขูดจริงปะ
อย่าถึงขูดจริงแต่ขูด
นะท่านั่งเขาแบบมีความรู้ด้านการขูดมะพร้าวมากเลยว่า
ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่แต่ขูดแป๊บเดียวเกือบตก
ว่า
มันกลัวมันจะไม่แห้งอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกไม่งั้น
ให้ไอ้ป้องตากด้วย ไม่เป็นไรป้อง มันก็จะอร่อยไปอีกแบบนะไอ้รอบที่พี่ทำอ่ะ
มันลูกใหญ่ด้วย
แต่ว่าพี่อ่ะ
ของไอ้จ๋าไปตากบนบ้านในครัวไอ้จ๋าตากได้นะ เช้าเช้ามันแดดเดียวไปแล้ว
เนี่ยตอน เนี่ยตอนเนี้ยตากได้จันไม่มีอุ้ยจันวะ จันไม่มีหม้ออบอุ้ยนะแถวนั้นสกปรก มันทำคอนโดอยู่
มันในเมืองอะเนาะ
โอ้เห็นอยู่สูงลิบนึกว่ากี่ฝุ่นจะขึ้นไม่ไหว
โอ้โห
ทำไม
ขี้ฝุ่นขึ้นไม่ไหว
เอ้า ก็มันสูงซะ สูงถ้าขึ้นข้าวไม่ได้เลย
ทำไม
กลัวเลย
บ้านฉันนะเตี้ยแล้วนะ
อีกออกล้างชามอีกไง ขยันจริง
ล้าง กลางวันไม่มีเออเดี๋ยวล้างเลย
ยาวไม่ทันเลยเนี่ยดิ
มาบ่อยเกิน
มาบ่อยเกิน แต่หนวดพ่อยาวเลยเหรอ เนี่ยแม่เอาครีมทาตรงนี้มั่งเนี่ย
ไม่ได้ทาเลย
ทาที่ครีมเยอะแยะไปหมดเนี่ย
เขาให้ดูในตัวดออะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ตีนแม่
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตีนแม่
ขอสายใครคะ ขอสายใครคะเนี่ยปุ่มปุ่มปั๊มปั๊มเนี่ยต้องทา
โทรศัพท์แบบนี้ขอสักเครื่องด้วย
ได้ค่ะต้องทำกับข้าวให้กินนะคะฉีดยาด้วย นะ